ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่27มกราคม68ลาวพัฒนาออก938 524ครับเลขล่างเขาออก85เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะพี่น้อง ครับ แต่ว่าเลขวิ่งเข้าได้พี่น้องเนาะเข้า4นะครับแต่ว่าจับคู่ บ่มี2 4เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามี58นะครับ แต่ว่าเลขออก85พี่น้องเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับของปู่โคราชนะครับ ครับงวดนี้ก็ปู่ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ วันพุธที่29ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ3กับ2 3กับ2เน้นที่3นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะ73 93 23นะครับ74 94 24 75 95 25นะครับ ครับ ปูเน้นที่3นะพี่น้องเนาะ3ก็จะมี73 93 23นะครับ ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมา ตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น นะครับ เข้าตัวกลับ ฉะนั้นแล้วงวดนี้อย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ หลัก2ก็งามคือกันนะพี่น้อง แต่ว่า24ออกแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนพี่น้อง ปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา 29 มกราคม 68 นะพี่น้องเนาะ3 กับ 2 เน้นที่ 3 พี่น้อง ครับ 73 93 23 74 94 24 75 95 25 นะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเด็กอะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำครับโดยเฉพาะตัวปูที่เพิ่นบ่เน้นให้เนาะครับเนาะ ครับ เอาควายเข่าควายแตกปังๆอีก ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ FC ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม